มันบ่เจ็บแล้วตอนนี้มันสิเจ็บมันสิ
แม่เราต้องไปฉีดยาซะก่อนมันบ่เจ็บดอกมันเนี่ยมันเจ็บมืออื่น แรงนี่เริ่มปวดแล้วจ้ะ
พี่น้องครับรถนะครับรถทีมงานนะครับ บริษัทโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุนะครับ ไอ้คนขับนะครับวูบครับก็เลยเสียหลักนะครับ
เรียกได้ว่าเช้านี้นะครับแฟนๆหมอลำและ เอฟ ซี แฟนคลับโตเกียวมิวสิกแห่ส่งกำลังใจไปให้ทีมงานนะครับหลังทราบข่าวว่ารถทีมซาวเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาครับทุกคนทางด้านเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่ได้มีการลงข่าวเอาไว้ครับรถโตเกียวมิวสิกพลิกคว่ำหลังกลับจากงานแสดงคอนเสิร์ตโชคดีไร้คนเจ็บนะครับเกิดอุบัติเหตุรถของคณะหมอลำชื่อดังโตเกียวมิวสิกพลิกคว่ำระหว่างเดินทางกลับจากงานแสดงในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับโดยจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ารถเนี่ยเป็นรถของมือมิกมือซาวของวงเสียหลักหลุดโค้งตกลงข้างทางนะครับรายงานเบื้องต้นระบุว่าภายในรถเนี่ยมีทีมงานจำนวนหนึ่งเดินทางมาด้วยแต่ทุกคนปลอดภัยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดมีเพียงความเสียหายของทรัพย์สินบางส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับสร้างความตกใจให้กับแฟนๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกเป็นอย่างมากต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานโชคดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้นั่นเองนะครับนี่คือข้อความที่ทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่ได้ลงเอาไว้นั่นเองครับทุกคนท่ามกลางแฟนคลับแล้วก็แฟนๆหมอลำครับที่ส่งกำลังใจไปให้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืนนี้นะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกเนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับดีมากๆจากแฟนๆอำนาจเจริญครับมาชมโตเกียวมิวสิกกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้นะครับและบอสบิ๊กก็ยังเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้จัดครับที่โทรเข้ามาจองคิวกันโอ้โหสายไหม้กันเลยทีเดียวครับหลังจากที่โตเกียวมิวสิกเนี่ยได้เปิดฤดูกาลไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองครับทุกคนวันนี้เป็นข่าวที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยเนาะไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆครับสำหรับข่าวอุบัติเหตุพอได้ยินแล้วก็รู้สึกตกใจครับทุกคนตอนแรกเนี่ยเราเห็นเลื่อนผ่านๆคิดว่าเป็นรถของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปรากฏว่าเป็นทีมซาวน์นะทุกคนที่แน่นอนว่าพลิกคว่ำไปเลยนะครับหลายคนถามถึงทะเบียนรถใช่ไหมครับทะเบียนรถรู้สึกว่าจะเป็น แปดหนึ่งเจ็ดแปดสี่สาม เนาะทุกคนอันนี้เป็นทะเบียนรถที่พลิกคว่ำนะครับเนาะทางด้านหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการลงเอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ครับทุกคนวงการหมอลำเนี่ยวงการค่ายเพลงต่างๆครับทุกคนไปแสดงคอนเสิร์ตเนาะก็จะเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟ้าฝนที่ไม่เป็นใจบ้างฝนตกถนนลื่นบ้างใช่ไหมครับทุกคนก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างล่าสุดนี้ข่าวที่เกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือนางเอกบาสปัทมนันท์คำผุนร่วมมิตรเนาะทุกคนซึ่งแน่นอนว่า ขับรถมาแสดงที่ตลาดกิมซ่ารังสิตนะครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับตอนนี้ข่าวคราวเนาะทุกคนในวงการหมอลำนะก็ส่งกำลังใจไปให้ทีมงานทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะทีมงานโตเกียวมิวสิกตอนนี้งานเยอะงานแน่นมากๆครับเห็นบอสบิ๊กได้เผยคิวงานเนี่ยบอกว่าโอ้โหงานเดือนนี้แทบจะไม่มีวันว่างเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นทีมงานเนี่ยก็จะต้องเดินทางตลอดครับทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับสืบทราบมาว่าคนขับเนี่ยวูบครับทุกคนก็เลยทำให้หักลงเนาะหักลงข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำนั่นเองนะครับแต่ท้ายคลิปนี้ครับทุกคนจะนำภาพบรรยากาศเนาะของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่ได้มีการไลฟ์สดครับทุกคนให้กับแฟนๆทั่วโลกเนี่ยได้รับชมกันนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จังหน่อยเดี๋ยวพญตูนมาจังให้ถ้อยไป ไว้บ่เจ้าไปหาหมอก่อนไป บ่กล้องไปเส เออโอเค บ่มันมันบ่เจ็บแล้วตอนนี้มันสิเจ็บมันสิ
แม่เราต้องไปฉีดยาซะก่อนมันบ่เจ็บดอกมันเนี่ยมันเจ็บมื้ออื่น แรงนี่เริ่มปวดแล้วจ้ะ
พี่น้องครับรถนะครับรถทีมงานนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุนะครับ ไอ้คนขับนะครับวูบครับก็เลยเสียหลักนะครับ เอ่อ พี่ไอ้น้องมันตื่นนะครับก็เลยหักรถลงมันก็เลยคว่ำนะครับผม ตอนนี้ก็คนปลอดภัยดีพี่น้อง อีสมบ่
ไป
อ๋อสมเออ
มันสิสวนกันท้องท้องคน
สองเผาใครมันได้อยู่
อันนี้บ่ได้มัน
ย่านคัดซี่กระแทกแตกเป้าอะไร ปลอดภัยครับปลอดภัย คนปลอดภัยดี อืม ไอเขาของจะเอาออกมาเบิดไปอาจารย์ไอ้นารถ เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพลิกมามันสิเหียใส่น้ำ
เข้าไปแล้วเข้าไปเลย
กล่องมันไปไหนมันสลบบ่ นะครับ โอ้ยเนาะ กะ พลิกลงใส่ดีแต่เป็นน้ำดีแต่เป็นน้ำมองนั้น อืมถ้าเป็นน้ำก็นั่นแล้ว สไลด์ไกลกว่านี้แล้ว
ให้เป็นน้ำให้น้ำบ่เลิกมาไหน
แม่นครับ เกาะเผาเกาะตรงไหนดีมันถึงจะปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จังหน่อยเดี๋ยวพญตูนมาจังให้ถ้อยไป ไว้บ่เจ้าไปหาหมอก่อนไป บ่กล้องไปเส เออโอเค บ่มันมันบ่เจ็บแล้วตอนนี้มันสิเจ็บมันสิ
แม่เราต้องไปฉีดยาซะก่อนมันบ่เจ็บดอกมันเน มันเจ็บมืออื่น แรงนี่เริ่มปวดแล้ว
พี่น้องครับรถนะครับรถทีมงานนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุนะครับ ไอ้คนขับนะครับวูบครับก็เลยเสียหลักนะครับ เอ่อ พี่ไอ้น้องมันตื่นนะครับก็เลยหักรถลงมันก็เลยคว่ำนะครับผม ตอนนี้ก็คนปลอดภัยดีพี่น้อง อีสมบ่
ไป
อ๋อสมเออ
มันสิสวนกันท้องท้องคน
สองเผาใครมันได้อยู่
อันนี้บ่ได้มัน
ย่านคัดซี่กระแทกแตกเป้าอะไร ปลอดภัยครับปลอดภัย คนปลอดภัยดี อืม ไอเขาของจะเอาออกมาเบิดไปอาจารย์ไอ้นารถ เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพลิกมามันสิเฮียใส่น้ำ
ถ้าเพิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปเลย
กล่องมันไปไหนมันสลบบ่ นะครับ โอ้ยเนาะ กะ พลิกลงใส่ดีแต่เป็นน้ำดีแต่เป็นน้ำมองนั้น
น้ำ
อืมถ้าเป็นน้ำกับนั่นแล้ว สไลด์ไกลกว่านี้แล้ว
ให้มันเป็นน้ำให้น้ำบ่เลิกมาได้ดอก
แม่นครับ เกาะเผาเกาะตรงไหนดีมันถึงจะปลอดภัย